พูดกันนะคะว่าหิมะจะลงอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะเห็นไหม ตามไม่ทันจริงๆ อ่าหวัดดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้อากาศดีแต่ว่าหนาวเดี๋ยวจะพาออกไปเดินออกกำลังกายท้ายซอย สุดซอยจนถึงหน้าปากซอยค่ะ วันนี้พาชมรอบๆหมู่บ้านเลยค่ะ อาหารเช้าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ของใครเอ่ย ทายสิทายสิอ่ะบอกให้ก็ได้ กาแฟของแม่บ้านนะคะ แม่บ้านดื่มกาแฟ ส่วนพ่อบ้านดื่มน้ำชาค่ะ แม่บ้านชาไม่เอา เอาชาเขียวอย่างเดียว แล้วก็นี่ค่ะ เอามิ้นดื่มนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวขอนั่งกินแล้วก็ออกไปเดินชมรอบๆหมู่บ้านกันเลยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศ สภาพแวดล้อม บรรยากาศณเวลานี้แปรปรวน แปรปรวนเหลือเกินค่ะ ตามไม่ทันนะคะ เนี่ย หลังจากบ่ายๆเนาะค่ะ หิมะก็ได้หยุด ฝนก็ได้ลงก็ได้หยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หิมะถล่มอีกครั้งเนาะค่ะเนาะ เห็นเขาพูดกันนะคะว่าหิมะจะลงอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม ตามไม่ทันจริงๆค่ะ สภาพอากาศแวดล้อมปีนี้ ปีที่แล้วไม่ค่อยมีหิมะลงนะคะ ปีที่แล้วไม่ค่อยจะมีหิมะลง แต่มาเดือนกุมภาเดือนนี้มีหิมะลงสองสามครั้งแล้วค่ะ ลงกระปิดกระปอยแล้วก็ฝน แต่ว่าวันจันทร์จะถึงนี่เห็นเขาบอกว่าจะมาถึงสามสี่ห้าอินช์เลยทีเดียวป่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาเดินลงไปหน้าปากซอย เอ้ย ท้ายซอย ท้ายซอยค่ะโน่นค่ะ บ้านหลังสุดท้ายโน่นแหละค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะซูมให้ดูโน่นโน่นค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปทางนั้นเนาะค่ะเนาะ เดินออกกำลังกายลดพุงจักหน่อยค่ะ หลังจากที่อยู่แต่ในบ้านมาหลายเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปเดินเดินตามแม่บ้านไปเลยค่ะ หน้าบ้านต้นนี้ที่แม่บ้านลงปีที่แล้วค่ะ ต้นไม้ต้นเนี้ยค่ะ ลงปีที่แล้ว ลงสามต้นอยู่หน้าบ้านสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะเพื่อนๆจ้า เพราะว่า ตามไม่ทันค่ะ อากาศแปรปรวนปีนี้เป็นอากาศที่ว่าตามไม่ทันจริงๆค่ะ ทุกปีเนี่ย ก็จะไม่มีหิมะตกประมาณนี้นะคะ เดือนเนี่ยแม่บ้านเดินลงมาแล้วอาจจะกล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่บ้านไม่มีไม้กันสั่นค่ะ นี่ก็เป็นท่อน้ำนะคะ ไฟไฮเจนค่ะ เป็นที่รถเขาจะมาเอาน้ำตรงนี้ รถดับเพลิงอะไรประมาณนี้ก็จะมาจอดเอาน้ำตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแท่งที่เก็บน้ำค่ะ อืม บรรยากาศ บรรยากาศหนาวเย็นจริงๆ วันนี้แม่บ้านเดินลงมาจะสุดซอยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า จะเป็นซอยตันแล้วนะคะ ในซอยอ่า สปูดริชไดรฟ์ที่แม่บ้านอยู่เนี่ยค่ะ มีบ้านทั้งหมด สิบสาม หลังค่ะ สิบสอง หลัง สิบสาม หลัง แต่ยังไม่ครบนะคะ บ้านยังทันได้สร้างสองหลังค่ะเนี่ย จะมาถึงซอยตันนะคะนี่ เนี่ย ก็เป็นถนนที่มาสุดอยู่ตรงนี้ค่ะ บ้านหลังสีขาวเนี่ยคือถนนสุดซอยในหมู่บ้านเนาะค่ะ ออกไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องวนกลับค่ะ ต้องเนี่ยค่ะ มองกลับรถก็จะเป็นวงกลมประมาณเนี่ยค่ะ วงกลมที่เรามากลับรถท้ายซอยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อีกหลังนึงตรงนี้เขายังทันได้สร้างบ้าน แต่ว่าเขาตัดไม้ตัดหยังออกแล้วค่ะ แต่ยังทันได้สร้างบ้านขึ้นค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะคะอากาศเย็นส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านสะใภ้เกาหลีค่ะ สามีเป็นฝรั่ง ภรรยาเป็นคนเกาหลีค่ะ เนี่ยลมเห็นไหมคะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เป็นซอยตัน ก็มีทางเข้าบ้านสองหลังเลยค่ะ เข้าถนนอันเดียวกันค่ะ แชร์กันก็มีทางแยกเข้าบ้านไผบ้านมันประมาณนี้ค่ะ ดูดูข้างบนค่ะ แม่บ้านชอบมาเดินตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นหนองน้ำอยู่ข้างๆนะคะ หนองน้ำเห็นไหมคะ เป็นหนองน้ำเลียบคลองไปเลยค่ะ จนออกไปมอง Stop and Shop นะคะ เนี่ยแม่บ้านก็ได้โค้งมาแล้วนะคะ เนี่ย เป็นทางโค้งประมาณเนี้ยค่ะ ทางโค้งประมาณเนี้ย แล้วก็เดินต่อขึ้นบ้านเลยค่ะ ถ้าขยันออกกำลังกายนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ ว่าเราเดินออกกำลังกายได้นะคะ มีคนเดินมาแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านหยุดก่อนนะคะ พอเราเดินขึ้นมาครึ่งนึงก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นเขาขึ้นตรงทางนี่ค่ะ ก็จะเซาเงียบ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 น้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ แม่บ้านได้เดินเข้ามาถึง ทางเข้าบ้านตัวเองแล้วค่ะ อืม ปางก็ได้เดินมาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดู พรุ่งนี้ค่ะ เย็นนี้หิมะจะลงประมาณสองทุ่มค่ะ หิมะจะลงประมาณสองทุ่ม เขาบอกว่าจะลงแบบว่าห้าอินหก inches เลยนะ ตกหลายเลยทีเดียวเห็นว่าจักแม่นบ่แม่นค่ะ ต้องรอชมค่ะ วันนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ เข้าบ้านกันเลยค่ะ โอ้ย เย็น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  เจอกันพรุ่งนี้กับบรรยากาศหิมะลงเนาะค่ะเนาะ